ก็มาจับ
สวัสดีค่ะตาอ้วนชวนหิวพามานี่เลยร้านหมูพวงหมูแดดนะป้าบอกว่าไม่มีชื่อร้านนะนี่จะเป็นรถพ่วงข้างอย่างนี้นะคะ สวัสดีแม่ค้าค่ะชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อป้าติ๋มจ้ะ
ป้าติ๋ม
จ้ะ
จ้านี่ ถ้าใครไม่รีบนะ
ใครไม่ได้ก็ทอดใหม่
ใครไม่รีบก็รอได้นี่ป้าเขาจะมีหมูแบบแขวนไว้ให้อย่างนี้เลยนะนี่ แต่ถ้าใครรีบป้าเขาก็จะมีแบบทอดไว้ให้เราเนาะป้าเนาะ เดี๋ยวเรามาดูข้าวเหนียวก่อนนะ
เดี๋ยวใหม่ๆร้อนๆ
ข้าวเหนียวใหม่ๆร้อนๆใช้วันละกี่โลคะข้าวเหนียวโอ้เต็มกระติกเลย
วันละ10 โล
โอ้ ข้าวเหนียววันละ10 โลเด้อนี่ขออนุญาตดูหน่อยเด้อโอ้นี่
วันละ10 โล
นี่นะนี่ป้าก็จะมาแพ็คทอดเขาเรียกอะไรนะขายไปทำไอห่อไปเนาะ <laughs> นี่ เดี๋ยวเรามาดูป้าเขาทอดให้ดูนะคะ นี่นะป้าเขาไม่ได้มีแค่หมูพวงอย่างเดียวนะอันนี้เขาเรียกอะไรนะป้า
อันนี้ปลาร้าสับอันนี้เจียวบอง
ปลาร้าสับ กระปุกเท่าไหร่คะ
10 บาท
ปุกละ10 บาทนี่หมูเขาก็จะมีอย่างนี้นะนี่ พวงละ10เหมือนกันเลยเนาะ โอ้นี่ป้าให้ดูนะนี่พวงละ10 บาทแบบใหญ่ๆจุกๆไปเลยนะป้าเนาะ นี่โอ้ นี่
ก็ขายนะ อย่างนี้ก็
ป้าบอกว่าถ้าใครสะดวกไปทอดเองป้าก็ขายเนาะ นี่ โอ้ นี่ พวงละ10 บาทนะ สั่งป้าเขาได้นะชอบแบบแห้งแบบฉ่ำนะ นี่ จัดทรงหน่อยจัดทรงหน่อย นี่10 บาทนะโหแน่นๆจุกๆมาเลยนี่ก็จะลงอย่างนี้นะ นี่อึ๊บชุบ นี่ ป้าปกติป้าขายที่ไหนมั่งคะตรงไหนมั่ง
มีธกสจ้ะ
ธกส.ธนาคารธกส.พนมเนาะ
ธกสพนมแล้วก็จะ ขายทุกวัน
<laughs> วนหาเองแล้วกันนะ แต่หลักๆก็อยู่ธนาคารธกส.
ค่ะ จ้าใช่แล้วอยู่ตรง
โอเคพนม นี่
แป๊บเดียวแป๊บนึงเอาเรื่อง
อืม นี่ป้าเขาจะทอดแล้วก็เอาขึ้นมาให้เราแล้วนะ นี่โอ
นี่นิ่มๆ
อันนี้สั่งแบบนิ่มๆฉ่ำๆนะ สั่งป้าก็ได้นะชอบฉ่ำชอบแห้งชอบกรอบนอกนุ่มในเอายังไงสั่งป้าได้ โอ้ ขอบคุณป้ามากนะคะที่ให้เพจตาอ้วนชวนหิวได้มาถ่ายคลิปในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ